รโดนเชลซียกมือขึ้น ใครโดนลิเวอร์พูลยกมือขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่าน สวัสดีสมาชิกทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องจากสปป.ลาวกันด้วยครับ ก่อนอื่นเลยคำทักทายนี้ก็ต้องบอกว่ากราบขอโทษกราบขออภัยสมาชิก FC เบนเทพบอลทุกท่านด้วยสำหรับหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้ครับ เหมือนที่บอกเลยครับ ใครโดนเชลซียกมือขึ้น ใครโดนลิเวอร์พูลยกมือขึ้นสำหรับหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับที่วางไว้ให้ 4 คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหอมหวานแค่คู่เดียวเท่านั้น คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านนะครับที่เบียดชนะทาง ฟูแล่มไป 3-2 แต่เชลซีก็โดนลิเวอร์พูลก็โดนนะครับต่ำเตี้ยเลี่ยดินแมนซิตี้ก็โดนนะครับกราบขอโทษกราบขออภัยกันด้วยสำหรับในหน้าช่องที่วางไว้ให้สำหรับวันนี้นะครับด้วยโปรแกรมฟุตบอลกลางสัปดาห์ที่ยังเต็มเปี่ยมและเข้มข้นไปด้วยความน่าสนใจในหน้าช่องวันนี้เบนก็ขอหยิบยกมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคย4คู่นะครับที่เหลือเพิ่มเติมมากกว่านี้สายตลาดนัดของสดของหวานสายบอลออสในช่วงบ่ายๆหรือช่วงหัวค่ำแบบนี้เราไปเจอกันในหมู่บ้านในอาณาจักรเบนเทบอลเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามานะครับวันนี้ขอแก้มือขอแก้ไขสำหรับข้อผิดพลาดในค่ำคืนที่ผ่านมาของมันโดนกันได้ครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับไม่มีอะไรที่มัน perfect ไป 100% หรอกแต่บทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์มันมีเหตุผลของมันและมันมีปัจจัยหลักปัจจัยของมันอยู่นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยส่วนที่เหลือเหมือนที่เบนบอกนะครับตัวอื่นๆเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้อยากให้พี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านที่ติดตามเบนเทพบอลมาโดยตลอดนะครับเปิดใจเข้ามาอยู่ในอาณาจักรเบนเทพบอลง่ายนิดเดียวครับอาณาจักรเบนเทพบอลยินดีต้อนรับพี่ๆสมาชิก FC ของเบนเทพบอลทุกท่านปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าอาณาจักรเบนเทพบอลมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันมาอยู่ในอาณาจักรเดียวกันการันตีว่าสดชื่นก็สดชื่นไปด้วยกันถ้าโดนของมันโดนกันได้มันโดนไปด้วยกันครับพี่ๆ FC ทุกท่านเสียสละเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายในใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จและก่อนอื่นเลยก็ฝากพี่ FC สมาชิกทุกท่านกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับว่าไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าหรือชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับอ่ะไม่รอช้าครับไปเสิร์ฟออเดิร์ฟร้อนๆในคู่แรกกันก่อนเลยคู่นี้ต้องบอกว่าชอบมากๆครับให้เป็นตัวติดดาว5ดาวเลยสำหรับพรีเมียร์ลีกคู่แรกที่จะหยิบยกมาพูดคุยคือสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับชอบมากครับวันนี้ สำหรับนิวคาสเซิลวันนี้ขอเอ่ยสำนวนที่บอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือมาขวางเด็ดขาดณเวลานี้ครับด้วยผลงานของนิวคาสเซิลณปัจจุบันผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นผลงานค่อนข้างที่จะเห็นชัดมากณปัจจุบันหลังลำดับที่ 5 อยู่นะครับวันนี้ต้องเจอกับทีมที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในโซนตกชั้นก็ว่าได้อย่างวูฟแฮมตันวันนี้ด้วยแนวต้านด้วยโจทย์และหลายๆอย่างที่เปิดมากระแสภายในที่เบนซ์เจาะลึกลงไปนิวคาสเซิลวันนี้ความมั่นอกมั่นใจเบนซ์ให้อยู่ที่ 99% ว่าเชื่อว่านิวคาสเซิลวันนี้ในบ้านตัวเองจะชนะได้แน่ๆและลุ้นประตูที่ 2 เพื่อเฮเต็มๆและอีกหนึ่งอย่างที่เบนซ์อยากจะกระซิบบอกคือแนวต้านของนิวคาสเซิลนะครับแนวต้านแรกตอนแรกที่เปิดมาคือ 1 ช่วงตัวแล้วมีการปรับไหลขึ้นถึง 2 ระดับหน้าบ้านหน้าบอลแบบนี้กระแสสวยจะจัดให้เป็นตัวติดดาว 5 ดาวและโมเมนตัมต่างๆนะครับวันนี้อยู่ที่นิวคาสเซิลสวยมากและสวยที่สุดเป็นออเดิร์ฟร้อนๆตัวแรกที่เซนต์เจมส์ปาร์คสาลิกาดงนิวคาสเซิลการันตีความสดชื่นเสิร์ฟออเดิร์ฟร้อนๆไปกันต่อในคู่ที่ 2 ขอขยับไปที่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์สำหรับค่ำคืนนี้เป็นคู่รอบบอลดึกเลยอย่างอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแฮมฮอตสเปอร์สำหรับคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่สเปอร์วันนี้ด้วยแนวต้านที่อาร์เซนอลเปิดมาค่อนข้างที่จะดูเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยและมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์และเป็นทีมใหญ่ชนกับทีมใหญ่ถ้าเทียบด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะไม่ได้หนีห่างกันมากเท่าไหร่นักเพราะอาร์เซนอล3เกมล่าสุดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยรวมทุกรายการนัดล่าสุดก็เพิ่งตกรอบบอล FA คัพไปคือการแพ้จุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหนำซ้ำนะครับในนัดแรกรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับยังพ่ายให้กับนิวคาสเซิลมาด้วยความมั่นอกมั่นใจบวกกับแรงจูงใจตอนนี้อาร์เซนอลไม่น่าจะมีมากเท่าไหร่และสเปอร์วันนี้นะครับผลงานอาจจะดู drop ลงไปบ้างแต่วันนี้โมเมนตัมโจทย์และแนวต้านเปิดมาถึงผลงานสเปอร์อาจจะดูหลุดออกทะเลไปไกลก็ตามจริงตัวผู้เล่นหลักๆมีอาการบาดเจ็บก็ตามจริงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือแนวต้านที่อาร์เซนอลเปิดมาเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยขอวัดใจเชียร์ไปที่สเปอร์เจอต้องจิ้มวันนี้สเปอร์สวยจัดๆลังสรรค์ออเดิร์ฟร้อนๆจัดให้กันต่อในหน้าช่องคู่ที่ 3 แนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ชอบมากครับวันนี้เอาตามความเป็นจริงเลยหลายท่านหลายมุมมองอาจจะมองไปที่คริสตัลพาเลซแต่เบนซ์ยังเชื่อมือของรุดฟานิตลอยว่าเล่นในบ้านตัวเองที่ King Power Stadium วันนี้การันตีว่าเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านตัวเองจะมีแต้มเป็นอย่างน้อยไม่1แต้มก็3แต้มเชียร์ไปได้เลยครับสำหรับคู่นี้ถ้าวัดกันตามความเป็นจริงเลย Head to Head ที่เจอกันบอลบ้านใครบ้านมันแล้วเลสเตอร์ซิตี้ถึงผลงานช่วงที่ผ่านมาอาจจะดูหลุดออกทะเลไปค่อนข้างไกล ไม่ว่าจะเล่นในบ้านตัวเอง ไม่ว่าจะเล่นเป็นเกมเยือน ผลงานค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงแต่สิ่งสำคัญ คือแรงจูงใจนัดล่าสุดในบอลถ้วย FA ครับที่ผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำคือการเปิดบ้านชนะควีนปาร์คเรนเจอร์มา 6-2 วันนี้เชื่อมือลุดฟานิตลอยโมเมนตัมและอะไรหลาย ๆ อย่างยังมองว่าวันนี้เลสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านตัวเองจะมีแต้มเป็นอย่างน้อยเชียร์เลสเตอร์ซิตี้เป็นออเดิร์ฟร้อนๆหน้าช่องคู่ที่ 3 การันตีความสดชื่นลังสรรค์กันต่อกับออเดิร์ฟร้อนๆคู่สุดท้ายในคู่ที่ 4 แบบหวานชื่นและลื่นใจกันเลยทีเดียวขอโฟกัสไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษอย่างเจ้าบ้านกุลาไฟแบ็กเบิร์นโลเวอร์ชอบมากครับชอบลองจากนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้เลยคือกุหลาบไฟแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไม่มีเหตุผลไหนที่จะไม่ไปแบ็กเบิร์นโลเวอร์เลยวันนี้ Head to Head ที่เจอกับพอร์ตสมัตเป็นทางแบ็กเบิร์นโลเวอร์ที่ขี่ยับยับผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาแบ็กเบิร์นโลเวอร์ดูดีกว่าพอร์ตสมัตซึ่งพอร์ตสมัตในการออกไปเป็นเกมเยือน 8 เกมหลังสุดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยแล้ววันนี้มาเจอกับกุหลาบไฟแบ็กเบิร์นโลเวอร์แนะนำเลยครับลองจากนิวคาสเซิลที่ชอบสุดๆเหตุผลไหนที่ไม่ไปแบ็กเบิร์นโลเวอร์วันนี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยยังไงวันนี้ต้องไปแบ็กเบิร์นโลเวอร์เป็นออเดิร์ฟร้อนๆคู่ที่ 4 หวานเจี๊ยบเลียบทางด่วนนี่คือ 4 คู่หน้าช่องที่อยากจะให้ไปสุดๆย้ำอีกเช่นเคยครับการันตีความสดชื่นแยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรนิวคาสเซิลสเปอร์เลสเตอร์ซิตี้และก็แบ็กเบิร์นโลเวอร์หวานชื่นลื่นอุรากันสุดๆแนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องแบบนี้เปิดใจและตามเข้ามาในอาณาจักรเบนเทบอลเดี๋ยวจะว่าหวานชื่นและลื่นใจมากกว่านี้อย่างแน่นอนครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่เสียสละเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายและพี่ๆจะเจอประตูสู่อาณาจักรเบนเทพบอลหวานชื่นลื่นอุรากันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ FC สมาชิก FC ของเบนเทพบอลทุกท่านดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกอ่ะเอาอย่างนี้ขอลั่นวาจาจากปากชายที่ชื่อว่าเบนเทพบอลจะพาพี่ FC สมาชิกทุกท่านทั้งในหน้าช่องแบบนี้ทั้งในอาณาจักรเบนเทพบอลวันนี้จะพาประสบความสำเร็จลั่นวาจาไว้แล้วผลประกอบการวันนี้เราจะเดินทางไปในทิศทางที่บวกแล้วกำไรกันแบบเต็มคาราเบลนะครับจำไว้ให้ดีๆครับมีผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่งโชคดีมีชัยโชคชัยมีบัว